นะ วันนี้ก็เป็นเรื่องนาบุญของพวกเราทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญกับหลวงพ่อท่านพระครูกัญญาธรรมนิวิทย์คนนี้ นะครับ <coughs> และในวันนี้เราไม่ได้รวมปัจจัยได้ ทำบุญกับหลวงพ่อทั้งหมด
เจ็ดพันห้าร้อยบาท
เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับคนละเล็กละน้อยเพื่อเป็น ค่าน้ำค่าไฟ หรือแล้วแต่หลวงพ่อจะ เจตนาศรัทธาอย่างไรก็สุดแล้วแต่นะครับก็ขอมอบถวายให้หลวงพ่อ นะในวันนี้เมื่อรับพอแล้วก็รับพอหลวงพ่อสักหน่อยแล้วก็ พวกเราจะลากลับไปลอยกระทงกันต่อ <laughs> ฐิน เมื่อวันที่สี่ นะเป็นจำนวนห้าวัดนะครับกฐินตกค้าง คือวัดสามัคคีธรรมตำบลป่าไผ่อำเภอลี้ วัดลี้หลวงตำบลลี้อำเภอลี้ วัดป่าจี้ตำบลป่าไผ่อำเภอลี้ ล่อวัดป่าไผ่ ตำบลป่าไผ่ อำเภอลี้ใช่ไหมวัดป่าไผ่เนาะแล้ววัดป่าน้อยน้อยตำบลแม่ตืนอำเภอลี้ นะ เป็นจำนวนห้าวัดก่อนนะเอาที่เป็นหลัก แล้ววันที่ห้าวันนี้เราไปทำบุญที่ พระธาตุแอว ตำบลบ้านปวงพุทธหัวช้าง วัดห้วยปิงตำบลบ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้างวัดดอยแก้ว ตำบลบ้านปวงพุทธหัวช้างวัดบ้านใหม่ตำบลบ้านปวงพุทธหัวช้าง วัดห้วยโป่งตำบลบ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้างนะที่เราไปทอดกฐินตกค้างมีทั้งหมดสิบวัดนะฮะเราสี่สิบห้าแล้วได้ทำบุญพิเศษ เป็นกรณีพิเศษที่ไม่ใช่กฐินนะทำบุญตามกาละนะ ตามกาละเวลานะทำบุญพิเศษ ต่างหากคือ วัดแม่ตืน กับวัดบ้านกลางใช่ไหมสองวัดรวมกันสิบสองวัด นะสิบสิบสิบเอ็ดวัดบ้านกลางสิบสองวัดแม่ตืน สิบสาม วัด โมงโตน สิบสี่วัดป่ายางเราพระเหลืองวันนี้เป็นวัดที่สิบห้า วัดศรีเตี้ย วัดศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งนะครับตำบลศรีเตี้ย วัดนี้ เป็นวัดที่มีความสำคัญมากพวกเราทั้งหลาย เป็นวัดสำคัญ ในจังหวัดลำพูนวัดหนึ่งนะนะฮะโดยเฉพาะเขตบ้านโฮ่ง โดย วัดนี้เคยเป็นที่ พักจำพรรษาของ หลวงปู่ครูบาสุรินทร์สุรินโท ซึ่งเป็นพระเถราจารย์ ที่คนเคารพนับถือกันทั่วประเทศ นะ ท่านมรณภาพไป ในเมื่อสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดใช่ไหมพระครู สามสิบสอง อายุได้เก้าสิบเอ็ดปี นั้นในหลวงส่ง อะไรพระราชทานมานะว่า เอ่อพออะไรลีด นะเป็นที่เคารพนับถือ ของศรัทธาทั่วบ้านทั่วเมืองและทั่วลำพูน นะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ที่น่าเคารพเลื่อมใส ทั้งนั่งนอนยืนเดินนะครับ ได้รับการปฏิบัติมาอย่างดี และมาบัดนี้ เราก็มาที่วัด ศรีเตี้ยหลวงศรีเตี้ยอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ได้ได้มากราบหลวงพ่อที่นั่งอยู่ บนอาสนะนะ บนอาสนะที่เราเห็นอย่างนี้ คือท่านพระครูกายาธรรมนิมิต ครับเจ้าวาดวัด หลวงศรีเตี้ยปัจจุบันซึ่ง เป็นเจ้าวาดต่อจากวัดครูบาสุรินทร์สุรินโท นั่นถือว่าเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดที่สุดของครูบาสุรินทร์ นะ ได้ดูแลหลวงปู่ครูบาสุรินทร์ ตั้งแต่ท่านนะ เป็นพระเป็นเณรมาอยู่กับครูบาสุรินทร์ตลอดได้การอบรมสั่งสอน วิปัสสนากรรมฐานทั้ง